สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เดี๋ยวนะถืออะไรมาคะ
อ๋อนี่เอาของมาให้น้องๆครับ
อ่า อะไรจ๊ะ
ที่ เอาไม่รู้เหมือนกัน มันคืออะไรฮะ
เฮ้ย
ผมผมต้อง
คุณไปขโมยมาจากไหนเนี่ย
ผมต้องช่วยคุณไหม
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ผมวาง
อ่ะเธอเธอมาข้างหลังนิดนึง
แล้วก็วาง
เอออ่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะให้น้องๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อผมเด็กชายเต๋าเศรษฐพงศ์เกิดทองนะครับ อายุ สิบสาม ปีครับผม สิบสาม ปี ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม
เหรอ
หนึ่ง นะครับเรียนกาฬสินธุ์วิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่ยี่สิบสามปีแล้วครับ
<laughs> มันใช่เหรอ ยี่สิบสามแล้วอุ้ยอายุใกล้ๆกันพี่เพิ่งจะยี่สิบสี่
ยี่สิบสามแล้ว อ๋อ
<laughs> อะไรจ๊ะอ่ะคนต่อไป
ครับสวัสดีครับเด็กชายคชานนทนันท์ครับผม
อื
อายุยี่สิบสามปีเหมือนกันนะ
ม
จ้ะ
สวัสดีครับผมนายวัชรการบัวบาน ชื่อเล่นชื่อเล่นเฟรมครับผม
นี่
อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ครับ
จริงเหรอนี่คุณเด็กสุดเหรอคะ
แต่หน้าคุณไม่ได้ แสดงว่าต้องมีอะไรผิดปกติเฟรมพี่เขาถึงไม่เชื่อ
คิดอะไรกันอ่ะ
อะไรนะ ต้องมีอะไรผิดปกติพี่เขาเลยถาม จริง
ไม่ใช่ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยอ่ะด้านนู้นเฟรมคชาพี่เต๋านะคะอ่า
พี่
จำได้ไหมจำได้ไหม อะไรนะ ไม่บอกน้องๆให้น้องๆเรียกนะคะพี่เฟรมพี่คชาพี่เต๋าอุ้ยรู้สึกดีเรียกพี่
ครับ
จ้ะนะคะวันนี้นะคะก็เป็นโครงการดีๆนะคะในคอนเซ็ปต์นะคะกรุงศรี Super To Share ร่วมทำความดีนะด้วยการแบ่งปันวันนี้ได้ข่าวว่าทั้งสามคนนำของมาร่วมแบ่งปันด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใครจะตอบก่อนจ๊ะมีอะไรบ้าง
ของผมนะฮะก็เอ่อรวบรวมจากเอ่อบ้านแฟนคลับของผม
จ้ะ
ครับผมก็มี หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นถุงเท้านะฮะเมื่อกี้ผมแอบดู <laughs> ก็มีถุงเท้ามามอบให้น้องๆครับผมก็มีอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเครื่อง
เออ จ้ะ
อุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อที่ไม่อยากพูดให้มันเต็มไงก็มันก็คือ เครื่องแต่งกายชนิดหนึ่งที่ใส่อยู่ข้างในนะฮะ
อืม
ก็มีด้วยมาด้วย
อ๋อ
อะไรอ่ะ
โอเค ก็คงสุภาพสุดแล้ว
อะไรใส่ข้างในอ่ะ
กกน
ซับในเหรอ
เด็กเด็กชายนะครับ นี่เหรอ
<laughs> เราล้อเล่นอ่ะโอเค ของคชา
ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนทั้งทั้งหลายทั้งทั้งทั้งหมดทั้งปวงที่อยู่
ไม่เราจะบอกว่าเมื่อกี้เราเดินไปดูมาแล้วแฟนคลับแปะรูปคชาให้น้องๆด้วย
การโฆษณาอีกแล้ว
<laughs> มีคชาด้วยนะคะเขารวมอยู่ในถุงเมื่อกี้เห็นมีขนมด้วยของคชาใช่ไหมอันนี้มาร่วมกัน แค่นี้ใช่ไหมสองคนนี้มีแค่นี้เหรอไม่ใช่พูดเล่นอ่ะของเต๋าจ้ะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ย
อะไรครับ
อ๋อมีลูกบอล
ฟุตบอล
อุปกรณ์กีฬาใช่ไหม
ถูกต้องฮะเอาทำไมถูกต้อง
แบท
ฮะ
แบทแบท
อ๋อโอเคครับไม้แบตอุปกรณ์กีฬา
อุปกรณ์กีฬาใช่
ชอบไหมชอบไหมชอบเล่นกีฬาไหม
เล่นกีฬากันไหมครับ เล่นสิผู้ชายต้องเล่นอยู่แล้วผู้ชายไม่เล่นกีฬาจะไปเล่นอะไรล่ะจ๊ะ
หมากเก็บ
โดดหนังยางเออไม่ใช่
โดนยาง
มีใครโดดหนังยางเป็นไหมครับอย่านะ
นี่
เฮ้ยอะไรคุณ เออเอาสิเอาสิ
อีหัวก็ได้นะอีหัว
อ๋อ
นี่อีอีไงหัว
ถ้าถ้าทางโดดบ่อยไหมตอนเรียน
เหมือนเรื่องแฟนฉันไงที่ไปยืนแบบถือให้เขาอะไรอย่างนั้นใช่ปะ
โดดรั้ว
โดดรั้ว
ไม่ใช่โดดยางยางนะ
อย่าไปแนะนำอย่างนั้นเออนะโอเค
ครับ
วันนี้ทั้งสามคนมีเกมมาร่วมสนุกกันนะคะซึ่งก็จะร่วมสนุกกันทั้งแฟนคลับนะคะลูกค้าของกรุงศรีแล้วก็น้องๆทุกคนเดี๋ยวมาร่วมสนุกกันเดี๋ยวเราจะให้ส่งตัวแทนมานะคะเกมแรก ทำอย่างไรเดี๋ยวอุบไว้ก่อนละกันแต่ขอตัวแทนนะคะซึ่งเราจะแบ่งเป็นสามบ้านบ้านของเฟรมบ้านของวชาและก็บ้านของเต๋านั่นเองนะขอตัวแทนแฟนคลับนะคะบ้านละสองคนค่ะอ่ะเริ่มจากบ้านของเฟรมก่อนค่ะ
เป็นเป็นเกมยังไงฮะ
มาเลยฮะ
ใช้กำลังไหมครับ
โอเคทีมงานบอกว่าขอเป็นคนเดียวนะคะ
คนเดียวครับ
หนึ่งคนค่ะ บ้านของเฟรม
มาครับ
มามาหนึ่งคน
บ้านผมครับใครสวยสุดรูปหล่อมาเลยฮะ
ใครใคร
นั่นไง นั่นไงแย่งกัน
มาฮะ
บ้านผมใครพร้อมอ่ะ
ออกมาเลย
ใครสาวสุดมาดีกว่ามามา
เออ
มาเลย
อ่ะอ่ะเริ่มบ้านเฟรมก่อนอยู่ไหนจ๊ะ
มา
มาเลยนะครับมาเลยนะครับ
อันนี้อะไรจ๊ะคชามาเลย
หนึ่ง สอง
บ้านผมไม่มาผมให้แม่ผมมาแทนนะ
สาม เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้ว
มาแม่มาก็ได้มา
อ่ะ คชาอายุกับคชาเลยค่ะอ่ะของเฟรม
อ๋อ ขอเอ่อสองหนึ่งคนหรือสองคนนะฮะ
บ้านเฟรม
คนเดียวนะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
คนเดียวนะครับผม
บ้านเฟรมบ้านเฟรมหนึ่งคนไหนไหนบ้านเฟรมอยู่ไหน
มาแล้วนะมาแล้วนะไม่ต้องอายฮะ
แล้ว
มาเลยมาเลย
ออกมาแล้วครับผม
อ่า
มาแล้ว
เอาล่ะทีนี้นะคะขอตัวแทนน้องๆนะคะน้องๆผู้ชายจ้ะ
มาแล้ว ครับ
บ้านละสองคนครับ ใครอยากอยู่กับพี่อ่ะเริ่มต้นจากพี่เฟรมก่อน
ใครอยากชนะใครอยากชนะอยู่พี่มา
เอาให้เขาเลือก โอเค
มา ฮะคนไหนคนไหน
ไม่ค่อยจะเท่าไหร่เลย
มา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 เลย
เต๋าไปเลือกเลยครับ เต๋าเลือกมาเลยสองคนอันนี้ของใครคะ
มา
ของประชา เอาละ
มา
ตัวเล็กเชียว อ่ะ
มา
เป็นไปเลือก
ดูจากเสื้อที่ใส่
ใครอยากได้รางวัล มา ใครอยากเล่นบ้าง
เขาจะเลือกเลือกที่แบบความหล่อใกล้ๆกัน
มา มามาใครหล่อสุดใครหล่อสุด
เออเอาสิ
อ่า แม่นี่มา
เออ
ปากกาปากกามา